เครื่องปรับอากาศเป็นเทคโนโลยีที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อปรับอุณหภูมิของอากาศในอาคารบ้านเรือนทำให้มนุษย์ได้อาศัยอยู่ในสถานที่ที่ไม่ร้อนหรือไม่เย็นจนเกินไปหรือใช้รักษาอุณหภูมิของอากาศให้คงที่ เครื่องปรับอากาศประกอบไปด้วยอุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์จำนวนมากที่ทำงานร่วมกันจึงเป็นตัวอย่างหนึ่งของระบบทางเทคโนโลยีซึ่งประกอบด้วยตัวป้อนกระบวนการและผลผลิตที่สัมพันธ์กันนอกจากนี้ยังมีข้อมูลย้อนกลับเพื่อควบคุมระบบการทำงานของเครื่องปรับอากาศให้ทำงานได้ตามวัตถุประสงค์คือสามารถปรับอุณหภูมิของอากาศภายในห้องตามต้องการภายใต้ระบบทางเทคโนโลยีของเครื่องปรับอากาศยังประกอบไปด้วยระบบย่อยอื่นๆอีกหลายระบบซึ่งทำหน้าที่แตกต่างกันไปแต่ทำงานสัมพันธ์กันเช่นการปรับอุณหภูมิของอากาศภายในห้องให้ลดลงเป็นการทำงานร่วมกันของระบบย่อยสี่ระบบคือระบบอัดความดัน Compressor System ระบบคอยล์ร้อน Condenser System ระบบลดความดัน Expansion System ระบบคอยล์เย็น Evaporator System เพื่อทำให้สารทำความเย็นซึ่งเคลื่อนที่ผ่านทั้งสี่ระบบพาความร้อนจากภายในห้องไปนอกห้องทำให้อากาศภายในห้องมีอุณหภูมิลดลงโดยแต่ละระบบย่อยก็มีการทำงานเป็นระบบทางเทคโนโลยีของตัวเองดังนี้ระบบคอยล์เย็น Evaporator System ซึ่งอยู่ในตัวเครื่องปรับอากาศภายในห้องสารทำความเย็นที่มีอุณหภูมิต่ำและเป็นแก๊สจะเข้าสู่ระบบโดยสารทำความเย็นจะดูดความร้อนจากอากาศภายในห้องส่งผลให้อุณหภูมิของอากาศภายในห้องลดลงและสารทำความเย็นที่ได้รับความร้อนจากห้องจะส่งต่อไปยังระบบอัดความดัน สารทำความเย็นสถานะแก๊สที่ได้รับความร้อนไว้จึงเข้าสู่ระบบอัดความดัน Compressor System ซึ่งมีการเพิ่มความดันให้สารทำความเย็นทำให้สารทำความเย็นมีความดันสูงขึ้นและมีอุณหภูมิสูงขึ้นอีกและเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นของเหลวผ่านเข้าสู่ระบบคอยล์ร้อน สารทำความเย็นในสถานะของเหลวที่มีความดันและอุณหภูมิสูงจึงเข้าสู่ระบบคอยล์ร้อน Condenser System ซึ่งตั้งอยู่ภายนอกห้อง โดยสารทำความเย็นจะถ่ายเทความร้อนออกสู่อากาศภายนอกผลที่ได้สารทำความเย็นในสถานะของเหลวมีอุณหภูมิลดลงและผ่านเข้าสู่ระบบลดความดัน สารทำความเย็นสถานะของเหลวที่มีอุณหภูมิลดลงแล้วจึงเข้าสู่ระบบลดความดัน Expansion System ซึ่งมีการลดความดันของสารทำความเย็นผลที่ได้สารทำความเย็นเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นแก๊สและเข้าสู่ระบบคอยล์เย็นในตัวเครื่องปรับอากาศเพื่อดูดความร้อนจากอากาศภายในห้องอีกครั้ง การปรับอุณหภูมิของอากาศภายในห้องหรืออาคารของเครื่องปรับอากาศจึงเป็นตัวอย่างหนึ่งของระบบทางเทคโนโลยีที่ซับซ้อนที่เกิดขึ้นจากการทำงานของระบบย่อยแต่ละระบบซึ่งทำงานสัมพันธ์กันอย่างเป็นระบบและเกิดขึ้นต่อเนื่องกันไปและถ้าหากระบบใดเกิดการทำงานผิดพลาดจะส่งผลต่อการทำงานของระบบย่อยในส่วนอื่นๆจนเครื่องปรับอากาศไม่สามารถทำงานได้ตามต้องการ